สวัสดีครับ มื้อนี้พามาล้อมปลาครับมื้อนี้
แล้วแต่สิบ้านเมื่อวานแล้ว
โอ้ ก็ดังแค่ละเนาะไม่ใช่จริงบ่เสียงเออเออเออแต่เสียงเตี้ย
ผู้ใดเอา
เอาเอาไม้วะเอาไม้วะคัน
บ่กันนั่นนี่อยู่
แล้วได้ไหม
เดี๋ยว มันหมดเหือกก่อน
อ้าวอีกแล้วทุกสาว
นะ
อีกแล้ว
เออ
ภาษา
มามาเอาเรื่องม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 า
ไปเรื่องนี้ละรักษา รักษาป่าไว้นาดังเด้อ
นั่นละปลาตัวนี้ว่า
คิวเอาไง
โอ้ปลาโดดหลายครับ
ตลอดเลย
อ้าว
ตู้ไทยนะขึ้นไปเยี่ยวบ่อยเว้ย
เอาไปถูกพักแล้วกัน
ไปเยี่ยวก่อน เยี่ยวไม่ออก
เยี่ยวที่ไรเมามาทุกที
ไว้ร้อยกินคนเดียววะจะแยกไปกินน้ำเหล้าเด้อแก้วเดียวกันไม่กินน้ำกันเด้อ
อืม
ไปเข้าห้องน้ำก่อนเรา
เอามาให้กินด้วยเด้อ
ทำไมไม่เข้า ในน้ำที่ทำไมไปเข้าข้างบนที่
เป็นหยังอีก
อ้าว ม่วนเนาะเอาน้องกันคน
หมูจะจะเสียแห้งแล้วแย่หมู
คนหูใจกันเด้
เพิ่นสิว่า
ตำมันเต้น
ปลาหมูหันหลายเนาะสิว่า
มันมีพิษมีภัยที่หัน
เข้าสุดเลย
เข้าแล้วแหม
มันมันไปทางพุ่นแล้ว
ไปทางคนละเด้อปลาโด
มันมีไปทางมันมีกระบุญด่างบ่ไปเด้อไปน้ำซุนี
ปลายัง
บ่ไปติ
เด้อ น้องอยู่ที่นั่น
ยังว่ามี
ปลาขาวเต็มด่างเลย
ฮะ บ่
อยู่ในน้ำมันไปไหน ว่า เอาดีๆนะตู้ไทยนะข่อยบ่เอาได้ปลาดู ตู้สามกับเจ้าแล้วเราเอาเลย
ไม่ โอ้ยมันลงดอกไฟ
เออเออสิเบิ่งดอกไป เอ้าเบิ่งกับเบิ่ง
มีเนาะมันสองมือเนาะ มือนี่นี่คักคือกัน
มื้อนี้ก็สิคักคือกันนั่นล่ะ เอ้าเอ้า อืม
อืม
ฟ้าเอาไปฟ้าออกมาตัวปลาสิออกมาเอ้า
เพราะว่าตาของว่าท่านเรียก
อืดอืด คือพ่อมาสูนล่ะ
ว่าฉันไม่ขึ้นเลยฉันที่สุดละ
บ่
สินั่งไป
เฮ้ยมันคือมันอยู่อย่างเดียว
ไม่มาสูนบ่
เออหาหมูฉันจะไปหันละ มันอยู่ข้าง ใน
นี่บ่ยาย
ก็ได้คันสมแคบสิเหรอ
ยาย ตาของว่าท่านเรียก
ทำไปที่นี่ได้
อีหยัง โอ้ยตำหัวกูใครใจกู
ไปมาแล้วมาต้องบอกอยู่ฟังเอาขึ้นไป
เอาไปที่ออกมาเนี่ยโอ้มึงเอ้ยมึงกินดังมึงเอ้ยเนี่ย
เริ่มด่างกูอยุติใครตัวมาเสียอีก มันก็สิสู้ เอ้า ไปใช้ เอาอันนี้กัน
ทำไปใช่ละ
โอ้ยได้ได้ได้เอาเอาเลย อ๊บอ๊บ
เออเออ
ปลาทางนั้น ปลาโดตัวนั้นไม่พูดอีหลีแม่นบ่
ไปพูดหรือว่าบาทนี่ ไปพูดแล้วบ่
อยู่ไสละดาคือคือบ่เห็น
มามาเอาไปเลย
อย่าอ่อยอย่าออกจ้ะเออ โอ้ตำปากกูทางเลย
แม่นหยังล่ะ
ปากขาวตำปากกูฟัง
ว่าปลาโดตำปาก
โอ้ชาติมันปลาดูแล้วก็ได้
บ่กินดังแน่เด้อ
ฟังมันขึ้น
เอ้ย หอยก็ได้ที่หาหน่อยนึง มือสิเอาบ่มีที่หอยปู มันสิพูดมือนั่นน่ะละ หอยปูสิมันกันยัด
โอ้หุ่นเหยียบวะ
ชอบรักษานะชอบ
เบิ่งปลา
โอ้ยังอีกมึงมา เอาเด้อเอาขึ้นมาไปเด้องัดตัวหมดเด้อเด้อ
ฮะ
นั่น
แต่แต่สิโอ้
โอ้โหชั่วโมง
ก็มารักษา
โดดขามได้บ่
ตัวใหญ่บ่ละบัดนี้
หามึงเอ้ย
โอ้ย
มาแม่นแม่นตัวนี้พี่หรอก
เรื่อง ออกกันแล้วพ่อเรา
ว่าเฮ้ยเฮ้ยโต
ถึงฟังบ่
นี่บ่เอาสิบ่เฮา
ถึงฟังสิทักรักนี่
เอาสิเป็นหยัง คือบ่เฮ้ยดังมันสิไปกัดรัดพุ่น ดังตัวนั้นเอาไว้หั่น น้ำปลาโดไหม เออน้ำมันแหละ
ถึงมันดึงขึ้นมาตรงนี้
ก็ไปไกลดอก
ถึงบ่
เขียนละ
มันบ่เหลียว มีมันแล้ว
ผมฟังสิแหละ
เขาเฮ็ดกินด่างเลย โอ้โหเฮ้ยรอดิ
อืม ปลาซ้อเต็มด่างเลยครับ
ก็สิหือ
ปากสอง
มันฟังหัวมันก็หัว ยายเจ้าให้กลางเขาดูน้ำมูก ไก่ไก่
ยายช่วย เอาลงมากลางที่ตั้งกลางให้พอสมมติกลางให้
อืม ปลา
โอ้ไทยเด้อไทย
ปลาหลายครับ
ปล่อยไปดวงนึง
แค่ยัง
ปล่อยพ่อ
อ่ะพี่มูจะที่บาท หมดแล้วหมดแล้ว
ห้องเฮ็ดหยังด่า ถามมึงเกินมึงห้องเฮ็ดหยัง
อืมโยกกันปลา
มึงจะให้กูห้องเด้อใจกูได้ห้องชอบชอบ
โอ้ยโดดออกกับพ่อง
สดออกกับห้องสีชอบไล่ให้แม่ใช่ไหม
ไปดูก็ไปภาคน้ำเนี่ยนอนปลาเยอะแยะ
เอาคือบ่เห็นนั่นแหละนะ ได้สองตัว
จะอ่อนปลาพี่น้องเอ้ย
ชอบไล่สดครับ
อืม
ปลาดอกไฟแล้ววาดบ่ ได้ หาหมองกันชอบ
น้อยเอ้ยเด่นเลยน้อย
โอ้ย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  เดี๋ยวตัวมาดา โอ้ย เดี๋ยวสองตัว
โอ้ยปลาดวงเรา
โอ้
โอ้ยโอ้ยออกมาครับ
โดดออก
มันคือเก่าละ
โอ้
จะได้สิบวัดนะ
ไทยเราสิซักรักเที่ยวดัง ทิ้งออกเลย มันเคยออกแล้ว
โอ้ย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 เจะละใจ มันก็ได้สี่ตัว เอาข้างงาไผ่ดิบัดนี้
เอาเครื่องสะดุ้งคือบ่เลิงนะนี่ออกซะก่อน
บ่เลิงดิเดี๋ยวนี้ ปลาคอใหญ่นี่ โอ้แม่นดอกตัวนี้ซับ ปลากดมันโอ้ปลาโดมีตัวเดียวหันว่า มันว่าเสียงนี่แต่ท็อปนี่พ่อนเป็นสีละท็อป มันว่าเสียงแม่ดา เป็นไม้อิหยังอยู่ในนี่วะ
มันจะบ่มีอีกอยู่บ่เดี๋ยวมัน
ยกแม่ดา
ยกดายกดา
คอตัว
เจอ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ไป
โอ้ย
ว่าแต่บ่มีปลา
เออ
ทอดลูกอ่อน นั่นมันน้ำมันนี่
เงอะ
ฮะ
เฮ้ย
เอามันเลย
บ่มีแนวตักมาดีเนาะ ว่าพากันจื้อดีว่าเอาแนวตักจะเสียทีดา
แดงน้ำด่างมันเด้อบัดนี้
โอ้ย มันว่าเสียง สะดุ้งว่าเสียงหมองใส่บ่ได้ขึ้นห้าน
หน่อย
ตอนเอาดา
นางเอกเต้นโซหน่อย
โอ้ยปลาดูเลยนะออก
โอ้ยมาสั่นจักดูบ่
เลิกได้อยู่กลางๆ
เลิกว่าหันเลิกยุบมาโลดหันมึงนั่นได้ ได้ไม่ได้เลิก
อยู่น้ำดากเอาวิ่งมาสอนเด้อ
ไปแม่ท็อป ไปไล่ออกมา
เอามาบ่
มันออกมา จะได้ นั่งยืนหันหน้าเขาใส่สัตว์รางนะดา ก็สิได้ มันเที่ยงอันนี้ไป หันหน้ามาใส่ดังสิเนาะ ยกไปได้กับข้ามันเที่ยงถนัดนก โอ้น่ะเห็นบ่โอ๊ยกระโดดออกไป
โตบักใหญ่เนาะ
โซ่วมันนึกว่าน่ะ
โอ้ยออกแล้วโตใหญ่
มันมีหลายตัวแต่มันออก
คนน่ะฟังสะดุ้งกูขาดพายุขาดนั่น
ซ้ำตัวมันหันเสียดาย
ปลาโดซุ่มหลุดมันซุ่มนั่นละซุ่มทอกันนั่นละ
นี่มันอยู่อย่างนี้
น้ำมันเอาไว้ห้อง
ใช่ไหม
น้ำน้ำตัว
เอาอะไรนี่กัน
จุดบังไฟวะ
เอาบ่อนใช่ไหม
นั่นดิ นั่นน่ะ
บ่อนหน่อย
ฝ่าไปเถอะ
หมดแล้ว
อ้าวโอ้ย
เด้อ สักคน ปลาตอง
โอ้ยยังก็ต้องมาอยู่หัว
เอาเอาปลาตอง
เห็นอยู่บ่ข้างมัน
กันมองมัน
นั่นละ
ปลาขาวกับไร
มันหันมันเขามันสิออก
ฟังไฟดิ
มันเลิก
ฟังคนบัต
ว่าอยู่ห้องไฟฟังมัน
ถามฟังเด้อ
นี่ก็เห็นล่ะที่นี่โอ๊ะ อืม อันนี้คือหลายแท้ เอ้า ด่างกูเฮียแอวเราเด้อผู้ใดเห็นด่าง โอ้ยที่มีแต่หลายแท้
ยกพุ่นเจ้า
เอาปากกานั่นคุณฟังไปยังตอบพี่ทั้ง
แห้งแห้งเนี่ย
โอ้ยด่าง
ว้าดกว่าปีเนี้ย
นี่กับปลาคอใหญ่เด้ทางที่บ่อยู่ดอกออกก็คือกันบ้าน
โอ้บ่อยู่ เออ โอ้สภาพจะนี่
ไทยไปกัน
ตำแหงรวยเลยนี่วันนี้เนี่ย
บอกนกนกหงปวดปวดหัว
เออมันหน่อยใช่ป่ะ
เออมันน้ำด่างแล้วมันแรงมัน
เออเป็นดังตัว
โอ้ย
มันกับหัวปลาคอห่วย
ถือหอยถือหอยคือที่ว่าออกนั่นว่าได้ยักปากมันดิ
ไงห่วย
คนละแล่หมูเราจะได้
ลูกก็คอนี่บ่อยู่ละบาดนี้
ตั้งหลังแล้ว เป็นแต่ได้
มันเรื่อง ลุกแอวลง ว่าสิปลูกไว้ละให้มัน ก็ได้ไม่ได้ปลูก
ต้องครับคุณลุง
ปลาคอใหญ่น่ะถืออยู่ข้างออกกันละคิดว่า
เฮ้ย
ไปแล้ว
คอใหญ่
บ้านลุงมันบวนขึ้นมาบ้านลุงรวยเลยเนี่ย
คอยกระบอนนี่ก็ได้
รวยบ้วนก็ท่านข่อยย่างมาใส่บ่ บ่ปล่อยเรื่องข่อยยังว่าอยู่
มันจะซื้อได้โอ้นี่เด้เห็นล่ะ หอยบ่ออกวันละบ่หุ่น
นั่นน่ะยาย
เอ๊ะ
วิ่งอยู่ นั่นก็เสียงแหวนหนึง
ใช่
ตามไปเอาอยู่รอบมัน
นี่รอดีบ่
รอบฟังหุ่น
ตำขาคนหวยมันไม่นั้นแต่มันตำขาของคนได้เนี่ย
ไม่แห่บ่
เออ
เอาอันนี้ไว้นี่
ออกซ้ำ
มันออกแน่ก็ได้ลุ้นนะ
โอ้ปลาคอ
มันออกแน่วัน
ตัวดอกมันละโอ้ แล้วก็ตัวน้อย
นี่ก็ตัวน้อยใจปลาขาวมัน เอาเลย
โอ้ยเลยบ่เห็น แต่เบิ่นพร่ำ
ที่แต่เหอะเยอะ
ไปทางไหนบ่
นี่ละแม่น้ำนี่ละ
ตอนเอาปีออกกัน
แม่น้ำนี่ละ ใช้สมันนั่นละ มันใช้มันมัน
อืมกูซ้อนเอาออกกันนะ โอ้ย ดู ตั้งมันว่าแก่ ตั้งเอา เอาออกกัน
นี่ก็ใหญ่คือกันล่ะ
นั่นปลาตัวนั้นก็
ปลาใหญ่แล้ว
ขาดแล้วคุณอ่ะฟองบักไง
ตัวน้อยได้
ตัวใหญ่ๆนั่นล่ะ
ใหญ่ก็มูเลยล่ะ
ใหญ่ก็มูขาด
ตัวนั่นละตัวนั่นละตัวไผ่กัน
โอ้ยตัวมันลวงเลยมันมานั่นล่ะนั่นลวงมา โอ้ย
เสียงมันคน
ดู
กูจะตายเอาอาหารกูอยู่บนน่ะ จะได้เสียงมันสิบู
ขาง
อุ้ยใหญ่อีหลีดิใหญ่ปวดใหญ่ปวด
บางคนตัวน้ำที่เหอะ
ไงอีห่วย
ใหญ่ใหญ่ เออใหญ่ก็มูเลยล่ะดา
ปลายังคุณลุง
ที่ลูกมันนั่นล่ะ ตัวนี้มันใหญ่อีหลี
ลูกมันก็ลูกมันก็เอาลูกมันลูกแล้ว
ถอดไว้แล้วพุ่นน่ะบ่ฟังหน่อยๆเนาะ
มีเจียนมุดเอาแล้ว
โอ้ตัวเขาหน่อยโล
อยู่บ่ได้ก็หมดอย่างเดียวแล้ว มันบ่มาอันบ่มีไผมาดิด่าแต่กูสั่งก็เลี้ยวไปทั่วไปพุ่นเห็นแต่อันเออเห็นแต่สน
เนี่ยล่ะ
เห็นจ้างฟางหมดเว้ย
เนี่ย
อืมปรากฏทำไมไม่มีจริง
มีได้ของมีปลาดู
แมนอยู่
ยัง
ก็ดูมันเรียนตายอยู่หรอกเรียนไปมา
เอาบักหน่อยใส่ไปเนาะ
มันอยู่พุ่นนี่ล่ะพุ่น ตั้งมัน
ที่เดียวแล้ว ว่าลมเรื่องนี้ยังรวยรวยรวยมาเลยเนี่ย
ก็คอใช้ยังไงสิได้ใช้ใช้ดิ
เรียนมาสิกล้วยซื้อบางหนีบ่อยู่ดอก
มันเป็นว่างมันสิ แม่นสั่น
เขามากัดรับท่านซื้อ
สาวหน่อยฮะ เกินไม่เหอะอืม มันสิย่างอยู่ตัวใหญ่ๆมันออกแล้วแล้ว
อ๋อตัวบนยั่งกันยังไงกัน
โอ้ยคือยังเหอะหลายแถวนั้นตอนนี้ก็ได้ พอแล้ว
ว่ากันจับได้ผัดตายได้อยู่
อันนี้มันยังเต็มเลย
โอ้ยโดดออกมาละสีไง เดี๋ยวแต่ตัวน้อย
นี่อย่างจุ่มเลยพี่ ฮะก็ได้ดึกจังวะ
ๆ
มันแบบราคาของตัวนั้น
เอาเครื่องออกกัน
เดี๋ยวยุกออกที่นั่นห้อง เดี๋ยวยุกก้อนไปซะ
พุ่นน่ะตั้งว่าแขกจังเดี๋ยวก็เขียน
ตองตัวนึงแวะแวะแวะอยู่บน
เขียนระบดาทั้งที่คือว่าจอดมันนี่เป็นเอ้ามันก็เต้นมายังน้ำปู ตา
ยังได้ทางนั้น
ตั้งนั้นที่เจ้า มีคือกันไหม ต้องหันหลายดิ โอ้โอ้โอ้บ่มี บ่มี
มึงอย่าห้องมึงอย่าห้องนะมึงห้ามห้อง
ทางนี้มิดแล้ว
ห้ามห้องเด้ ทางนี้กับว่ามีเพชรคือกัน
เข้าน้อย
หาหม้อกูรู้มากที่
ผมอยากว่าบ่ห้อง
โอ้ใหญ่ขาปลาตัวเมื่อกี้
หาหม้อพอที่รู้มากที่
โอ้ยจะหลายจะดูง่ายด้วยนะ
โอ้จะกินบ่ใจหรอกใจ ตัวใหญ่
เนี่ยจะขั้นเป็นเลย
เดี๋ยวกันลูกสิกวานคนนี้กัน
ของเขาที่มาตัดเลย